สนับสนุนข่าวโดย
ศูนย์ยามาฮ่ารัตนเภสัชยานยนต์ สิบหก สาขาทั่วจังหวัดเพชรบูรณ์
ทางมาเป็นประธาน
วันที่ ยี่สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นายวีรวัฒน์ วัฒนวงศ์พฤกษ์ นายอำเภอศรีเทพ เป็นประธานในพิธีมอบบ้านโครงการบ้านกาชาดรวมน้ำใจชาวเพชรบูรณ์ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยเหล่ากาชาดจังหวัดเพชรบูรณ์ ให้กับนางกิ้งอุดมใจ ผู้ยากไร้งบประมาณจำนวน หนึ่งแสน บาท ก่อสร้างโดยอำเภอศรีเทพ สำนักงานกิ่งกาชาดอำเภอศรีเทพ อบต.นาสนุ่น กำนันผู้ใหญ่บ้าน ฝ่ายปกครอง พร้อมมอบถุงยังชีพ สิ่งของผ้าห่มเครื่องดื่ม ยาสามัญประจำบ้าน เครื่องอุปโภคบริโภคจากหน่วยงาน มีนางสาวคำพันธ์คำศรี นายกองค์การบริหารส่วนตำบลนาสนุ่น กล่าวต้อนรับ นางณัฐการวัฒนวงศ์พฤกษ์ นายกกิ่งกาชาดอำเภอศรีเทพกล่าวรายงาน ณ บ้านเลขที่ หนึ่งหนึ่งศูนย์ บ้านเนินละครหมู่ที่ สิบสอง ตำบลนาสนุ่น อำเภอศรีเทพ จังหวัดเพชรบูรณ์ในการนี้คณะกรรมการเหล่ากาชาดจังหวัดเพชรบูรณ์ ชมรมแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดเพชรบูรณ์และอำเภอศรีเทพ คณะกรรมการสมาชิกกิ่งกาชาดอำเภอศรีเทพ นางลาวัลย์สอนเหล็ก ประธานแม่บ้านตำบลศรีเทพ ปลัดอำเภอ หัวหน้าส่วนราชการ ผู้บริหารอบต.สมาชิกอบต.กำนันผู้ใหญ่บ้าน ฝ่ายปกครอง อสม สมาชิกอสร้อย อสอำเภอศรีเทพเก้าและประชาชนร่วมส่งมอบ